อ้าว เต็นท์ใหม่เสร็จแล้ว โตโยต้าวิทสวยไหม บริโอ บริโอ สองห้าเก้า แคมรี่ แคมรี่นี่เท่าไหร่นะ สองห้า เต็นท์ใหม่ครับ พื้นสวยไหม พื้นเป็นแสนเลยเนี่ย สเวฟวากอนนี่เท่าไหร่นะ สองห้าเหมือนกัน นี่คันนี้เข้าใหม่ เข้าใหม่สีสวยนะครับ วันนี้ เบนซ์ วีโต้ปีหนึ่งศูนย์นะ จดหนึ่งหก อันนี้สี่เก้าเก้า อันติส สามเจ็ดเก้า ใช่ไหม ซี สองร้อย รองเท้าผมเปิดไหมเนี่ย ไม่กล้าขึ้นไปเลย พื้นสวยไหม อันนี้เจ็ดแสนห้านะจ๊ะ คันนี้สี่แสนเจ็ด เฮดวัน จอดสวยไหมเพราะพื้นขาวจอดสวยนะ เฮดวันนี่เท่าไหร่นะ หกแสนหกวะ แล้วก็ Fortuner ด้านหลังใช่ไหม Fortuner นั้น สี่สี่ห้า เท่านั้นเอง ถูกมาก อันติส อันติส คันนี้เท่าไหร่นะ สองห้า คันนี้แสนสอง นะจ๊ะ มาดูกันได้